Techsauce, sparking innovative thoughts. สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Techsauce Daily Podcast COVID-19 Edition วันที่ 22 เมษายนนะคะ อยู่กับ ปูเป้ Global Content Editor คุณซัน Head of Research และคุณลดา Content Editor ของ Techsauce Media สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ซัน สวัสดีค่ะพี่ปูเป้
สวัสดีครับลดาสวัสดีครับพี่ปูเป้ครับ
ค่ะ เอาเราตรงไปประเด็นเลยนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงความร่วมมือระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชน ซึ่งทุกคนก็ต้องดูในเรื่องของ long term planning ใช่ไหมคะว่าต่อไปนี้เราคงจะต้องดูว่าหลังจากเรา flattening the curve แล้วสำหรับ COVID-19 ขั้นตอนต่อไปคือว่าเราจะเปิดเมืองหรือประเทศอย่างไร
อืม
เพราะแน่นอนนะคะ
อืม
เศรษฐกิจไม่ใช่แค่เราอย่างเดียวแต่ทั่วโลกอะค่ะมีผลกระทบ เราก็พูดถึงเรื่องนี้แล้วที่ผ่านมาเรื่อง depression recession ตกต่ำถดถอยเศรษฐกิจอะไรอย่างนี้นะคะ ตอนนี้เรามีการร่วมมือแล้วค่ะว่าต่อไปจะวางแผนอย่างไรนะคะ ซึ่งทางบ้านเราใช่ไหมคุณรดาจะ
ใช่ค่ะ
มีการ สื่อสารกันมากขึ้นระหว่างรัฐบาลกับภาคเอ่กชน
ใช ใช่แล้วค่ะพี่ปูเป้ เพราะว่าที่ผ่านมานะคะ เมื่อประมาณช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา คือมันก็จะมีข่าวแบบว่าฮือฮาจากการที่ท่านนายกออกมาแถลงเรื่องของการที่จะส่งจดหมายหา 20 มหาเศรษฐี ซึ่งก็จะเกิดการตีความมากมายเลยค่ะ ว่าแบบเฮ้ยจะส่งจดหมายยังไง จะขอตังค์หรือเปล่า จะรับบริจาคหรือจะอะไรอย่างนี้ แต่ว่าท่านนายกนะคะ ก็ออกมาย้ำเสมอค่ะว่าจะไม่มีการขอรับเงินบริจาค แล้วก็ล่าสุดค่ะเมื่อวานก็มีการเปิดจดหมายเปิดผนึกฉบับนี้ค่ะออกมาแล้วเหมือนกันนะคะ โดยที่สาระสำคัญนะคะ เดี๋ยวระดาจะสรุปให้ฟังว่าจริงๆเนี่ยท่านนายกเนี่ยส่งจดหมายไปทำอะไรบ้างกับ 20 มหาเศรษฐีนะคะ ก็คือท่านนายกค่ะเขาจะมีการบอกให้มหาเศรษฐีนะคะทำเอกสารเสนอในสิ่งที่มหาเศรษฐีเหล่านี้พร้อมที่จะทำเพื่อคนไทย โดยที่เขาไม่ขอรับเป็นเงินบริจาค
<laughs> อันนั้นคือสิ่งที่แรกเลยที่ทุกคนอาจจะคิดเนี่ยทำ
อืม
ทุกคนคิด
อะไร คิดถึงเรื่องเงิน
ขอตังค์หรือเปล่าเอ๊ะ
<laughs> ใช
อืม
นะคะ
่
แต่ว่าเขาก็ขอเป็นเอกสารที่จะเหมือนกับทำโครงการอะไรเพื่อที่จะ ช่วยเหลือคนไทยได้บ้างนะคะ แล้วก็ ลำดับต่อมาคือการขอให้ลงมือทำโครงการที่จะออกไปช่วยประชาชนให้ช่วยอย่างเป็นรูปธรรม ตรงนี้คือ keyword ที่ฟังเหมือนจะกว้างนะคะ แต่ว่าคำว่ารูปธรรมเนี่ยมันคือสิ่งที่เราเนี่ย คือสิ่งที่เขาจะช่วยอ่ะเราสามารถจับต้องสัมผัสได้นะคะ แล้วก็ท่านนายกเขาก็ทิ้งท้ายไว้ประมาณว่า
อืม
ถ้าเกิดว่าเห็นว่ารัฐบาลเนี่ยสามารถอำนวยความสะดวกอะไรได้ ก็ขอให้ท่านเสนอแล้วก็บอกรัฐบาล รัฐบาลก็พร้อมที่จะช่วย ซึ่งตรงนี้ค่ะ เมื่อวาน Techsauce เขาก็ได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์ทางคุณสุภชัยเจรวนนท์ซึ่งเป็น CEO ของ CP นะคะ ซึ่ง CP เนี่ยก็อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภคอยู่แล้วนะคะ โดยที่เรามีความเห็นของคุณสุภชัยมาแชร์กันนะคะ ก็ได้ทำเป็นคลิปลงไปใน Techsauce แล้วนะคะ ในฉบับเต็ม แต่ว่าเดี๋ยวเราจะย่อๆ ก็คือคุณสุภชัยเขามองว่าจริงๆอ่ะ การขอความร่วมมือแบบนี้ของท่านนายกถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะที่จะร่วมมือกับผู้นำอุตสาหกรรม เพราะว่าการร่วมมืออย่างเงี้ยมันเหมือนทำให้รัฐบาลเนี่ยมีกระทรวงเพิ่มมา 20 กระทรวงที่จะมาช่วยทำงานตรงนี้ด้วย ดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าทางด้านของตัวมหาเศรษฐีเองอ่ะก็มีมุมมองว่าค่อนข้างที่จะดี เพราะว่ามันเป็นการช่วย ดำเนินประเทศที่เหมือนกับเป็นย่อยๆ ช่วยกระจายการทำงานของรัฐบาลให้ลงทั่วถึงกับประชาชนมากขึ้นนะคะ ซึ่งตรงนี้มุมมองจากที่เรามองเนี่ยก็เราก็มองว่าเหมือนกับการช่วยตรงเนี้ย มันเป็นการช่วยที่เน้นไปในทางด้านของเทรดซึ่งเทรดหรือว่าการส่งออกการนำเข้าตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคิดเป็น สัดส่วนของการเติบโตทางเศรษฐกิจหรือว่า GDP ที่เราใช้เป็นตัววัดกันบ่อยๆอะค่ะก็คืออยู่ที่ประมาณ 7.5 ล้านล้านจากมูลค่า GDP ทั้งหมด 17 ล้านล้านบาทซึ่งตรงนี้ค่ะรัฐบาลมีอะไรรัฐบาลมีสิ่งที่เรียกว่าเป็น connection ระหว่างประเทศเอ่ยเรื่องของการทูตเรื่องของนโยบายหรือว่าแนวทางปฏิบัติทางด้านกฎหมายในการดูแลรัฐดูแลประเทศแต่ว่าเอกชนนะคะเขาเป็นตัวขับเคลื่อนเป็นเหมือนฟันเฟืองที่ทำให้เกิดการจ้างงานนะคะแล้วก็มีเรื่องของสิ่งที่เรียกว่า
อืม อืม
supply chain ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะคะถ้าเกิดว่าเป็นการขอความช่วยเหลือเป็นการร่วมมือกันคือมองได้ว่าอาจจะทำให้เกิดการไม่หยุดผลิตแต่รัฐเนี่ยอาจจะมีการผ่อนคลายมาตรการต่างๆเชิงกฎหมายให้เหมือนกับสินค้าเหล่านี้มีการหมุนเวียนแล้วก็มีเม็ดเงินเข้ามาหมุนเวียนในระบบได้เยอะขึ้นตรงนี้มันก็จะส่งผลกับ stakeholder ที่อยู่ใน ecosystem ของตัวเองเมื่อรวมกันหลากหลายอุตสาหกรรมแล้วเนี่ยก็เชื่อว่ามันจะสามารถเกิด impact ได้อย่างมหาศาลเหมือนกันค่ะ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราก็ต้องดูอีกทีนะคะว่าต่อไปนะคะขั้นตอนหรือ feedback จากภาคเอกชนจะเป็นอย่างไรนะคะ ก็เป็นข่าวดีที่เราได้เห็นเกิดขึ้นมาในบ้านเรานะคะ แน่นอนนะคะที่ต่างประเทศมันก็มีการพูดคุยระหว่างรัฐบาลกับภาคเอกชนมาแล้ว ตัวอย่างที่เราอาจจะพูดถึงตอนนี้ก็คืออาจจะเป็นอเมริกา <laughs> โอเค
ค่ะ
อืม
คือเมื่อเราพูดถึงอเมริกามันก็นึกถึงภาพประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาใช่ไหมคะ
อืม
ซึ่งความจริงแล้วทรัมป์เขาก่อนที่จะเป็นประธานาธิบดีก็เป็นนักธุรกิจนะคะ
ใช่ครับ
ก็มีการพูดคุยกับบริษัทมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ คืออาจจะมีบางเจ้าที่สูสีหรือว่าใกล้ชิดกับรัฐบาลของทรัมป์ไม่ว่าจะเป็น JP Morgan Chase Goldman Sachs หรือ Bank of America แต่ ล่าสุดประมาณต้นเดือนหรือว่ากลางเดือนนี้ก็จะมีการตั้งคณะกรรมการภาคเอกชนขึ้นมา ตอนแรกเขาคิดว่าอาจจะมีประมาณ
อืม
200 กว่าคนจา
โอ้
กแต่ละภาคไม่ว่าจะเป็น finance พลังงานเรื่องของ hospitality ภาคโรงแรม อสังหาริมทรัพย์ หรือ Technology หรือกีฬานะคะ แต่ต่อมาเนี่ยมันก็เล็กเล็กเล็กลงไปอยู่ประมาณ
อืม
50 คน
ครับ
แต่คือช่วงแรกๆอ่ะทุกคนก็สงสัยเหมือนกันว่าใครจะเข้าไปในกลุ่มนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งก็จะมีชื่อดังๆ อย่างเช่น General Motors กับ Facebook ที่เข้าไป แต่ที่น่าสนใจคือว่ามันนาทีสุดท้ายจริงๆนะคะ คือ CEO ที่เข้าไปในกลุ่มนี้คือตอนแรกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเข้าไปด้วยซ้ำนะคะ และหลังจากนั้นแล้วอ่ะก็คือมีบางคนหรือบางบริษัทที่นักข่าวเขาไปสัมภาษณ์ว่าสนใจที่จะมีบทบาทในการช่วยเหลือรัฐบาลหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
บางเจ้าก็อาจจะพูดว่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าอย่าลืมนะคะ การก้าวเข้าไปอย่างเช่นที่ระดาพูดอะการก้าวเข้าไปที่เป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลไม่ว่าจะเป็น ที่อาจจะพูดเป็นกระทรวงอะนะ
อืม
เป็นภาคหนึ่งอะคุณก็ต้องมีสื่อเข้าไปดูเรื่องของบริษัทเองเหมือนกันนะคะ
อืม
ซึ่งมันเป็นเรื่อง sensitive นะคะ เพราะตอนนี้ที่อเมริกาคือมันก็จะมีบริษัทใหญ่ บริษัทเล็กอะไรเงี้ย แล้วก็มีวิจารณ์ออกมาบอกว่าเนี่ยบริษัทใหญ่อะมันอยู่รอดได้เพราะว่าเขารู้จัก การหาหรือการคุยกับรัฐบาลเพื่อได้ทุนเร็วที่สุดอะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่าอย่าลืมนะคือแพ็กเกจของเขาก็ใหญ่เหมือนกัน ที่เขาออกมาทางรัฐบาลเขาให้ประมาณ
อืม
5 ช่วงแรกๆใช่ไหมคะ500,000 ล้านเหรียญสหรัฐ
ค่ะ
ครับ
ใช่ หลังจากที่ประชุมแล้ว ระหว่างบริษัทต่างๆเนี่ยก็จะมีความสงสัยว่าเนี่ยมันมีการสื่อสารยังไง เพราะว่าไม่กี่ชั่วโมงประมาณ 24 ชั่วโมงหลังจากที่ประชุมกับพวก Executive ทรัมป์ก็ประกาศเลยว่าเราในวันที่ 17 ที่ผ่านมานะเราจะเปิดเศรษฐกิจของเราเลย
อืม <laughs>
<laughs> ซึ่ง CEO บางคนแบบฮะ
ใจร้อนเหลือเกินทรัมป์
เราคุยเรื่องนี้เหรอ
อ่า
เราไม่เห็นคุยเรื่องนี้เลยนะคะสิ่งที่เขาคุยความจริงแล้วคือว่าส่วนสำคัญในการที่มีระบบที่โปร่งใสและก็มีประสิทธิภาพในการตรวจสอบโควิด
อ่า
-19 เพราะตอนนี้ testing อะเรื่องการตรวจ โควิด -19 อ่ะมันสำคัญมากเพื่อให้คนประชาชนรู้สึกว่าปลอดภัยที่จะกลับไปทำงานต่อหรือว่าใช้บริการต่อนะคะ
อืม
มันก็กลับไปเรื่องของ panel discussion ที่เราได้คุยกับแต่ละภาคใน Techsauce Virtual Conference ที่ผ่านมา หนึ่ง panel ที่นึกออกมาก็คือว่าที่พี่ปูเป้ได้คุยกับ CEO ของ Penguin Ishabu แล้วก็
ค่ะ
CEO ของบุญนำพา เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเกิดดูใน research ที่ผ่านมาที่เกิดขึ้นใน Edelman นะคะ เป็นบริษัท PR ของอเมริกานะคะ คือเขามีตัววัดที่เขาคิดขึ้นมาคือ Edelman Trust Barometer คือนั่นคือตัววัดความ ไว้วางใจของพนักงานนะคะ ต่อเจ้านายของเขา ซึ่งที่น่าสนใจคือว่าตอนนี้เราจะเห็นว่าข่าวต่างๆที่ออกมาเกี่ยวกับโควิดอ่ะ มันอาจจะเฟกก็ได้ หรือการสื่อสารระหว่างรัฐกับประชาชนอาจจะไม่ค่อยมีความชัดเจน เพราะฉะนั้น
ใช่
ซอสนะคะที่เขาจะไปพึ่งสำหรับแบบข้อมูลอะไรเงี้ยก็คือเจ้านายนั่นเองอะค่ะ
อืมครับ
ใช่เพราะฉะนั้นเราเห็นนะคะว่าในภาคเอกชนของบ้านเราอ่ะก็จะมีการพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันว่าเนี่ยคุณธนพงษ์วงศ์ชินศรีคุณสรสิทธิ์เนรนินเนี่ย CEO ของที่เราพูดถึงอะเพน
บุญนำพาใช่ไหม
คุณบุญนำพาแล้วก็เพนกวินอิชาบูเขาบอกว่า
อืม ครับ
เนี่ยเรากลายเป็นว่าเราต้องดูแลพนักงานจริงจังเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะได้ความช่วยเหลือจากภาครัฐยังไง
ครับ อืม
ก็เราก็เห็นว่าที่ต่างประเทศก็มีบริษัทใหญ่อย่างเช่น Shake Shack ก็
อืม
ค่ะ
ประกาศแล้วว่าจะไม่ได้เอาเงินของรัฐบาลแล้วเขาจะเอาคืนไปเพราะเขาเห็นว่าเขาควรที่จะแบ่งกับบริษัท SME อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ครับผม ก็พึ่งพากันนะครับทั้งบริษัทเล็กบริษัทใหญ่จริงๆก็ถือว่ามีโอกาสจะเป็น
โอเค
partner กันได้หมด
ช่วยๆกัน
ใช่ครับ
ใช่ งั้นเราไปดูเรื่องของระบบที่อาจจะไปได้ดีเนาะเพราะว่าเมื่อกี้นี่เราพูดถึงบ้านเราที่เริ่มที่จะมีการพูดคุยกับภาครัฐและเราก็
ใช่ครับ อาครับ
ค่ะ
เห็นนะคะว่าต่างประเทศอเมริกาก็มีการพูดคุยแล้วแต่ว่ามันมีบางประเทศที่อย่างเช่นไต้หวันกับเกาหลีใช่ไหมคะที่ได้มีความชมว่าเนี่ยโอ้ระบบค่อนข้างที่จะดีจริงๆ
อืม ใช่แล้วครับคุณปูเป้ครับก็ล่าสุดนะฮะวันเราได้เจอบทวิเคราะห์นะครับเกี่ยวกับ มาตรการการวิธีการพูดคุยแล้วก็นโยบายระหว่างภาครัฐของเอกชนของไต้หวันและก็เกาหลีใต้นะฮะซึ่งเขาก็มีการพูดคุยตั้งแต่เกิดเรื่องเลยใช่ไหมเกิดการแพร่ระบาดแล้วก็มีการ แล้วก็ทำให้เกิดมาตรการอะไรต่างๆขึ้นมาซึ่งโดยตอนนี้ครับเขาก็สรุปออกมาเป็นรูปธรรมว่า 3ออกมา3ข้อว่ารัฐบาลกับเอกชนได้คุยอะไรกันบ้างนะครับข้อแรกนะฮะก็คือ พุ่งตรงไปที่ภาคการผลิตเลย เพิ่มการผลิตสินค้าที่จำเป็นนะครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึงแล้วก็อยู่ในระดับราคาที่ประชาชนรับได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งแรกที่เขาคุยกับภาคการผลิตนะครับ มันก็ทำให้เราก็จะสังเกตว่าอย่างไต้หวันแล้วก็เกาหลีใต้เนี่ยมีหน้ากากอนามัยแล้วก็ เครื่องต่างๆอะไรที่เพียงพอในช่วงที่เกิดการแพร่ระบาดนะครับแต่การผลิตอย่างเดียวมันไม่พอครับมันก็ต้องมาคู่กับมาตรการด้วยก็คือก็จะไปสู่ข้อ2ก็คือ ทางรัฐบาลเนี่ยพอเร่งการผลิตใช่ไหมมาตรการก็เปลี่ยนมาตรการด้วยเพื่อให้มันรับลูกกับการผลิตตรงนี้โดยเป็นมาตรการที่ควบคุมโดยเน้นเพื่อการกระจายสินค้าอย่างทั่วถึงและป้องกันการกักตุนนะครับ
อืม
ก็คืออย่างที่เป็นรูปธรรมก็คือไต้หวันเนี่ยประชาชนจะมีสิทธิ์ ซื้อหน้ากากได้แค่3ชิ้นต่อการซื้อเท่านั้นนะฮะซึ่งก็อาจจะเป็นวันละครั้งที่เขามีการควบคุมอยู่นะครับมันก็ทำ
อืม เขาใช้บัตรประชาชนด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ใช่บัตรประชาชนครับผมในการควบคุม
อืมไม่ใช่แค่แบบว่าเออไปซื้อเลยอะไรอย่างเงี้ยที่เห็น
เออ ใช่แล้วมีการบันทึกว่าเอ้ยคนนี้ซื้อไปแล้วอย่างเงี้ยเขาก็ซื้ออีกเพิ่มอีกไม่ได้นะครับมันก็ทำให้สินค้าไปอย่างทั่วถึงส่วนเกาหลีใต้ก็คือควบคุมว่าคนนึงมีสิทธิ์ซื้อหน้ากากได้2ชิ้นต่อสัปดาห์อะไรอย่างนี้ก็อาจจะใช้วิธีการทำบัตรประชาชนเช่นกันนะครับแล้วก็
<chuckles>
ควบคุมอย่างเดียวไม่พอครับควบคุมเนี่ยมันก็ทำให้ได้ผลลัพธ์ว่าโอเคในทางปฏิบัติอาจจะง่ายขึ้นแต่ ในทางการลงมือทำจริงๆเนี่ยการปรับปรุงช่องทางแล้วก็สร้างความร่วมมือเนี่ยมันก็สำคัญแล้วก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่สามารถ connect ทุกภาคส่วนได้งั้นข้อที่3มันก็คือการสร้างและปรับปรุงความร่วมมือกับช่องทางใหม่ๆของเอกชนนะฮะก็คือมันช่วยให้เกิดการเพิ่มการเข้าถึง นะฮะ ของสินค้ากับเอกชนนะฮะอย่างรัฐบาล เกาหลีใต้แล้วก็ไต้หวันเนี่ยเขาไปจับมือกับ บริษัทยาเลยนะฮะแล้วก็บริษัทห้างร้านต่างๆเชนต่างๆเพื่อเร่งการกระจายสินค้าที่จำเป็นนะครับมันก็เลย
อืม
ทำให้เขามีสินค้าเพียงพอแล้วก็ควบคุมการแพร่ระบาดได้ซึ่งตรงนี้จริงๆแม้ว่าจะเป็น lesson learn ของการแพร่ระบาดช่วงแรกแต่ว่า แนวทางการปฏิบัติเนี่ยเรามองว่ามันไม่ได้ต่างกันในระยะต่อไปที่จะเกิดขึ้นเพราะว่าถ้าหากว่าการผลิตยังต้องคงอยู่ในการ social distancing การทำงานยังต้องเป็นรูปแบบนี้อยู่อุปกรณ์ต่างๆก็ยังจำเป็นฉะนั้นวิธีการทำงานของรัฐบาลเนี่ยน่าจะต้อง ยึดแกนนี้อยู่เช่นกันนะครับ
ใช่ค่ะก็เราก็ต้องในสุดท้ายแล้วนะคะต้องดูต่อไปว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรนะคะเราก็ต้องมองในแง่ดีว่า
ใช
วิกฤต่อะมันทำให้เราอาจจะแข็งแรงขึ้นในเรื่องของการทำงานในประเทศแต่ละประเทศนะคะเพราะ Ecosystem แต่ละประเทศไม่เหมือนกัน
อืมครับ
แต่ในที่สุดอะทุกคนก็ต้องสู้ด้วยกันนะคะ
ใช่ครับ
เราก็ต้องเห็นนะว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงระหว่าง แบบ ความสัมพันธ์นะคะ relationship ระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชนแน่นอน โอเคค่ะสำหรับ
ค่ะ
ครับ
วันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะ สู้ต่อนะคะ แล้วก็ทาง Techsauce จะหาข้อมูลดีๆมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เอ
สวัสดี่ค่ะ
อ
Techsauce, sparking innovative thoughts.